รุ่นเดอะของเขาที่ทำให้เขาแบบจุดกำเนิดเลยนะคะ มันเคยฮิตมาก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 มันชิคอะมันเก๋มากอุ้ยยังไม่ได้แกะที่ซีลเลยอะสองปีแล้วนะใส่ได้ได้ได้เข้าไปเรื่อยๆอะหรือเงินแบบพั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 บอุ้ยทุกคนทำไมแอลกอฮอล์คิดว่าไม่ได้เพราะว่ามันแบบติดอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jenniechira Channel วันนี้นะคะมิวจะมารีวิวกระเป๋าอีกแล้วค่ะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้ต้องขอบอกเลยว่ามันเคยฮิตมาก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 ซึ่งตอนนี้แบรนด์ของเขาก็ยังฮิตอยู่นะคะ แต่รุ่นนี้ก็อาจจะแบบเพลาๆลง แต่มิวรู้สึกว่ามันเป็นรุ่นเดอะของเขาที่ทำให้เขาแบบจุดกำเนิดเลยนะคะของ Jacquemus นั่นก็คือ ทันทันทัน นี่ก็คือตัวสองมานะมิว pre-order มาก็เลยมีแค่อุปกรณ์เท่านี้เลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นั่นก็คือ ชา น้อง Jacquemus นะคะ จริงๆมันอ่านว่าน่าจะชัก
จักชักชัก
เป็นภาษาฝรั่งเศสปะ Jacquemus ซึ่งรุ่นนี้นะคะ มันคือชื่อรุ่นว่า มิวไม่แน่ใจนะว่าอ่านถูกหรือเปล่า ก็คือ Le Chiquito เป็นมินิ Le Chiquito นะคะซึ่งเป็นไซส์น้องจิ๋วนี่เองแต่สามารถคอแข็งได้นะ มิวก็เลือกสีขาวมาแล้วก็เป็นตัวอะไรเนี่ยจะเป็นสีทองนะคะ ซึ่งน้องเขาก็จะมาพร้อมกับสาย ก็จะมีสายมาให้ด้วยนะ ก็คือสามารถสะพายได้ หรือจะถืออย่างนี้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่มิวจะถือออกงานนั่นเองเพราะว่า
ออกงานก็จะไม่ค่อยได้ใส่อะไรเยอะ แต่ว่าถ้าจะใส่ชิคๆก็ต้องมีกระ
เป๋าอีกใบหนึ่งเพราะว่าน้องไม่จุอะไรเลยจ้า แต่ว่ามันชิคอ่ะ มันเก๋มาก จะเป็นแบบนี้ อุ้ยยังไม่ได้แกะ ที่ซีลเลยอ่ะ สองปีแล้วนะ ข้างในก็คือโล่งๆอย่างนี้เลย สำหรับตัวหนังนะคะ ก็จะเป็นหนังเรียบ เป็นหนังวัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนซับข้างในที่เราโชว์ให้ดูเมื่อกี้ก็คือจะเป็นซับผ้าฝ้ายนะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้จะเป็นแม่เหล็ก เปิดปิดแม่เหล็กเห็นไหมทุกคน ก็จะดูปึ๊บเลย แล้วก็อย่างที่บอกคือจะเป็นพวกอะไหล่ก็จะเป็นสีทองนะคะ สีโกลนะคะ แล้วก็แข็งแรงมาก ที่จับอะแข็งแรงมาก จับได้สบายมาก คล้องแขนก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ รวมไปถึงน้ำหนักเบา เพราะว่าน้องก็คือใบจิ๋วมาก ขนาดเพียงสูงเนี่ยประมาณ สิบแปด เซน แล้วก็ความกว้างที่ฐานนะคะ สิบสามจุดห้า เซนค่ะสำหรับตัวสายสะพายก็คือถอดออกได้แล้วก็ใส่ได้ อย่างมันจะใส่ให้ดูนะคะสำหรับสายอ่ะมันก็จะมีโลโก้ตรงนี้ด้วยนะ เล็กๆ เดี๋ยวจะขึ้น เดี๋ยวเราจะมาสะพายให้ดูด้วยนะคะว่ามันสะพายได้ทั้งหมดกี่แบบ อันนี้มันปรับได้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้มิวปรับให้มันอยู่ตรงเอวมิวเลย ก็คือสะพาย คาดเอวอย่างนี้ไปเลย อย่างนี้นะ เห็นไหม หรือเราจะสบายข้างๆอย่างนี้ก็ได้ มิวไม่ค่อยได้ใช้สายสะพาย นะคะ หรือว่าเราจะถอดออกก็ถือเก๋ๆ ถอดออกเราก็จะ ได้แบบ อันนึงนะ แบบนี้ แบบนี้ ใส่กับเดรส โอเคค่ะทุกคนมิวจะมาจุให้ดูนะคะว่าน้องใส่อะไรได้บ้าง ก็ กุญแจรถ ลิปสติกหนึ่งแท่ง แต่ไม่ได้ ก็ อาจจะพกได้แค่การ์ดใบเดียว ใส่ได้ค่ะ การ์ดสมาชิกต่างๆ สมมตินะ ก็ใส่เข้าไปได้ คือใส่ได้ได้ได้เข้าไปเรื่อยๆหรือเงินแบบพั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 บแล้วก็ลิปจริงๆได้อีกหนึ่งแท่ง แต่ก็จะแน่นหน่อย ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ ก็ได้นะ แล้วก็ต้องกดลงไปนิดนึง อุ้ยทุกคนสเปรย์แอลกอฮอล์คิดว่าไม่ได้เพราะว่ามันแบบติดอะมันปิดไม่ได้เห็นปะคือมันกว้างมากเกินก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็เลยจะได้แค่ แค่นี้ จริงๆลิปอีกแท่งก็จริงๆก็ต้องบางมากๆนะคะ มันถึงจะปิดได้ ประมาณนี้ ก็พกแบบ จำเป็นเนาะเป็นสาวมินิมอล โอเคค่ะสำหรับการรีวิวก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเล็งเจ้า Jacquemus เนี่ย น่ารักนะ ถามว่าใช้ได้บ่อยไหมก็ได้บ่อย แต่ว่าถ้าถามว่า practical ไหมก็ไม่ค่อยนะคะ แต่ว่าน้องน่ารักแล้วก็ถือแล้วมันเก๋มากทุกคน จะใส่กับชุดอะไรก็เข้าง่ายนะคะสำหรับตัวสีขาว จริงๆมันเคยเล็งสีดำแล้วก็พวกสีสีน่ารักมากอ้อราคาที่มิวตำมานะคะ น่าจะประมาณ สมัยนู้นนะสองปีที่แล้วอะ pre-order สองหมื่นได้มั้ง แต่ราคาปัจจุบันมิวแบบลอง search เล่นๆหน้าเว็บนะ ราคามันอาจจะขึ้นนะครับ อยู่ที่รุ่นนี้เลยนะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นๆที่สามารถจุได้มากขึ้นด้วยนะ แบบ ใหญ่ขึ้นเป็น grand แล้วก็มีแบบ long แบบยาว แล้วก็มีหลาย texture ของตัวหนังด้วยนะคะ ก็ลองดูนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเล็งตัว Jacquemus นะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มิวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันให้เยอะๆนะทุกคนมิวจะพยายามรีวิวของที่ซื้อมาแล้วคิดว่ามีประโยชน์เพราะว่าตัวมิวเองก็สรรหาของจากการรีวิวเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย